ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการห้องดับจิตค่ะ ค่ำคืนนี้ขอเชิญคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวที่จะทำให้ขนหัวลุกไปพร้อมกัน คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ในความเงียบงันของที่ถูกทิ้งร้าง เสียงที่ไม่ควรมีนั้นกำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับเราอยู่ เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ชานเมือง โรงพยาบาลแห่งนี้มีประวัติที่ค่อนข้างเก่าแก่ และได้ถูกปิดตายมานานหลายสิบปีแล้ว ทุกซอกทุกมุม ถูกปกคลุมด้วยเงามืดและฝุ่นหนา ราวกับว่าเวลาได้หยุดนิ่งไปพร้อมกับลมหายใจของผู้คนที่เคยสัญจรอยู่ในแห่งนี้ กลุ่มนักสำรวจเรื่องลี้ลับกลุ่มหนึ่ง ได้ตัดสินใจเข้าไปพิสูจน์ความจริงในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง พวกเขาเดินสำรวจไปตามโถงทางเดินที่ยาวเหยียด เสียงฝีเท้าของพวกเขาก้องกังวานไปทั่วอาคาร บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง จนกระทั่งเมื่อพวกเขาเดินผ่านบริเวณที่เคยเป็นห้องพักผู้ป่วย เสียงสะอื้นแผ่วๆก็ดังขึ้นมา เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็ก เหมือนเด็กกำลังร้องไห้อย่างทรมาน พวกเขาทุกคนหยุดชะงัก หันมองหน้ากันด้วยความหวาดระแวง เพราะเท่าที่พวกเขาทราบ โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่เคยมีแผนกเด็กอ่อนหรือห้องคลอดเลยแม้แต่น้อย เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ แผ่วบ้าง ชัดเจนบ้าง บางครั้งเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อใครบางคน ราวกับวิญญาณเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ที่ยังคงติดอยู่ในวังวนแห่งความเจ็บปวด ความตายที่มาถึงก่อนเวลาอันควร อาจทำให้ดวงวิญญาณยังไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอย รอคอยที่จะได้พบใครบางคน หรือเพียงแค่รอให้มีใครสักคนได้ยินเสียงร้องไห้ของเขา หนึ่งในทีมตัดสินใจลองเปิดไฟฉายส่องเข้าไปในห้อง เสียงนั้นก็เงียบลงทันที แต่เมื่อปิดไฟฉาย เสียงร้องไห้ก็กลับมาอีกครั้ง ทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามา พวกเขารู้ในทันทีว่าสิ่งที่กำลังได้ยินไม่ใช่เสียงจากคนเป็น คืนนั้นพวกเขารีบถอยออกมาจากโรงพยาบาลร้างแห่งนั้นทันที ด้วยความรู้สึกสยองขวัญและคำถามที่ค้างคาใจ ว่าวิญญาณเด็กน้อยตนนั้นคือใคร และเหตุใดจึงยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ ในเมื่อร่างกายที่ไร้ลมหายใจควรได้พักผ่อนไปนานแล้ว เสียงสะอื้นแผ่วเบาที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำเป็นบทพิสูจน์ว่าบางเรื่องราวอาจไม่ใช่แค่ตำนาน ถ้าคุณอยากดำดิ่งสู่ความหลอน อยากฟังเรื่องเล่าที่ทำให้ขนหัวลุกแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ที่ช่องห้องดับจิตของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในค่ำคืนอันน่ากลัวครั้งหน้าค่ะ